ครับก็ขอแสดงความยินดีกับ PostToday นะครับเนื่องในโอกาสสำคัญวันนี้ครับ ก็ต้องขอชื่นชม PostToday ว่าในช่วง 18 ปีที่ผ่านมา ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อน้ำดีนะครับ นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่เป็นกลาง ไม่มีอคติกับใครนะครับ นำเสนอข้อมูลข่าวสารที่น่าเชื่อถือ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่ หายากมากครับในสังคมสื่อสารมวลชนปัจจุบันนี้นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปมากทีเดียว ส่วนตัวผมนี่ก็ ต้องบอกว่ามีความผูกพันอย่างมาก กับสถาบันโพสต์นะครับซึ่งก็รวมทั้งบางกอกโพสต์และโพสต์ทูเดย์ ผมเริ่มชีวิตการทำงานเมื่อปีค.ศ. 1971 ก็ประมาณสัก 50 ปีที่แล้วนะครับโดยเริ่มเป็นนักข่าวที่หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ ก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นผู้ช่วยหัวหน้าข่าว เป็นหัวหน้าข่าวแล้วก็ ออกไป หาประสบการณ์อื่นๆอีกมากมาย ผ่านไป10 กว่าปีนะครับก็ได้รับคำเชิญให้กลับมาทำหน้าที่เป็นบก.เป็นบรรณาธิการของบางกอกโพสต์ครับ ก็ มีความภูมิใจ เล็กๆนะครับว่าในช่วงชีวิตของผมเนี่ยก็มีส่วนที่สำคัญในการช่วยพัฒนาให้บางกอกโพสต์ เติบโตขึ้นมานะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาสู่ฐานะของหนังสือพิมพ์ชั้นนำไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับ เป็นชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกด้วย บางกอกโพสต์ไม่ใช่เป็นเพียงหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษแค่นั้นเองนะครับ ยังเป็นสถาบันที่สำคัญ ส่วนหนึ่งนะครับของแวดวงสื่อสารมวลชนในประเทศไทย ที่เป็นที่ยอมรับนับถือกันนะครับในความน่าเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือที่ว่านี้การทำหน้าที่เป็นสื่อกลางข้อมูลข่าวสาร เป็นกลางนะครับไม่มีอคติกับใครเนี่ยก็เป็นนโยบายที่เรายึดถืออย่างจะมุ่งมั่นปฏิบัติมาโดยตลอดแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญที่ถ่ายทอดมาสู่ PostToday หลังจากที่ก่อตั้งขึ้นมาช่วงหลังนะครับก็น่าภาคภูมิใจครับที่เป็นสิ่งที่ PostToday ยึดมั่นปฏิบัติมาถึงทุกวันนี้ครับ ก็โอกาสสำคัญตรงนี้ก็อยากจะขออวยพรให้ PostToday ถึงแม้ว่าจะปรับเปลี่ยนรูปโฉมไปนะครับจากสื่อสิ่งพิมพ์ในอดีตมาเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ในทุกวันนี้ก็ขอให้ทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์เป็นคุณค่าต่อสังคมไทยต่อไปอีกยาวนาน ขอบคุณครับ